นี่ค่ะพี่น้องช่องเจนามรถตู้ซิ่งค่ะมื้อนี้เราทำการแสดงอยู่วัด ดงสว่างใต้ตำบลห้วยโปอำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ บ้านอยู่น้ำพอง
นี่ รอ
ใกล้ๆเอง
วันนี้มาในรูปแบบไหนคะ จะหมดกันไหมคะ ดูเวทีสิคะ
จากหมอลำใหญ่กับเป็นหมอลำสิ่งที่
วันนี้มาในรูปแบบหมอลำซิ่งค่ะ
อ๋อมี อุ้ยแคบมาก อุ้ย อ๋อจอก็เอาลงมาข้างล่างเหรอ
เอาลงมาข้างล่าง
ม
ข้างีบนใส่ไม่หมด
อุ้ยแคบมาก
วันนี้ เรามาในรูปแบบคอนเสิร์ตลำซิ่งนะคะพี่น้องค่ะ แคบเงี้ยง แคบจริงค่ะ ยังไงสิขึ้นเบิร์ดกันนี่ สวัสดีค่ะ สถานที่วันนี้คือคับแคบมากนะคะ
ไฟก่อนมึงเห็นไหมเนี่ย
แม่สวัสดีค่ะ
เจ๊น้ำตัวนี้
แมนจ้า
เป็นนั่งหา นั่งเอ็มอ่อนแม่ก็บ่เห็น
เอ็มออนท่านได้มาไปเอ็มออน
ก็ติดตามผู้เจ้ามาตั้งแต่ปี
เอ็มออนอยู่รถขั้นน่ะขั้นที่สองจอดอยู่ทางในศาลาน่ะแม่
ท่านเห็น ว่าท่านเห็นมา
บ่ท่านได้มา
เออติดตามผู้เจ้ามาตลอดเด้ก็ติดตามผู้เจ้าตลอดกดไลค์กดแชร์
น้ำก็เขาก็มาหอด เออขอบคุณมากๆค่ะ
แชร์ผู้เจ้าเด้อน้ำเด้อ
<laughs> บุญกฐินค่ะพี่น้องค่ะ สถานที่ครับแคบ ไปให้พาไปถามพ่อเบิ่ง วันนี้มาในรูปแบบรำซิ่งนะคะ เพียงเขียนเป็นลูก
ไม่ใช่หนึ่งหอบผ้า
อันบริเวณหน้าหลังเวทีวันนี้ก็ มองอะไร
นั่งไหนย่าเท่า
<laughs> จะมานั่งไหนย่าเท่าอะไร
สวัสดีพี่น้องพ้องฝ่ายทุกคน ใช่
ค่ะมึงอะใคร
ต้ม
โอ๊ยโอ๊ย เป็นสีลม
สวัสดีค่ะย่า
เอาสวัสดีค่ะย่าเราเถอะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เก้าห้อง สิบห้อง ได้สิบห้องพอดีพี่น้องมื้อนี้ ลงได้แค่สิบห้อง อันนี้พาชมด้านหลังของเวทีวันนี้นะคะ แคบจริงไม่ติงนังนะคะ แคบมากมีมค่ะ ย่าเท่านั่งมีมเลยวันนี้
พี่รีบนั่งใส่วะ มันระเบิดเนาะ
สิตายตี อกหักเพอโอ้ย ประกอบหนีเอา เลียคือคังนี่จะเป็นหามาเขา มาอกหักใส่กูบ่รู้กูสิบักฟ้าลง
แต่มีอะไรเปิดให้ดูพร้อมเพลงมาก่อนค่อยเปิด โอ้ย
อัน มื้อนี้เฮามาในรูปแบบลำซิ่งบ่พ่อ
วันนี้ พี่น้องชาวกาฬสินธุ์มากแล้วใจเยอะมากเนื้อที่ยี่สิบเอ็ดตารางวาเต็ม
<laughs> เนื้อที่ยี่สิบเอ็ดตารางวาปนามัสนายี่สิบเอ็ดไร่
ว่าสิบหาอะไรบ่เต็ม มันยี่สิบเอ็ดตารางวาเต็มเลย
เต็มเนียนติ๊กเลยแย่กันว่าซั่น
อันนี้พาราได้ยิน
อันคนเบิ่งว่าแย่แล้วหมอลำแห่งสิแย่กันคัก
บอกให้แดนเซอร์จับฉลากเต้นเอา
มาคือดีแท้มื้อนี้ รุ่นมาสิได้เต็มเพียงใด
เออเออไปไปจับได้ก็ได้เงินไปจับได้ก็ล้นไป
เฮ้ยกินเขาแล้วคนกินแล้วคน
เป็นมือประหยัดตัวนี้
มินิมินิระเบียบมินิ
พี่นะ
ฉากก็คือได้บ่บัด
เอาพ่อไปเล่นตลกด้วยสักวันหน่อยขอร้อง
นี่ พ่อไปอยู่บ่
ไปเนี่ยพ่อ
แล้วไปพวกเธอบนตรงงาน
จนพู้นแล้ว
บ่ แล้วไปเอ็น หาตรงงาน
ทางงานผ่านจอ
เราขึ้นแดง
ไปนอน
นะ โฟมจีโฟม
พี่โฟม
ป้า ผู้ใดมาฝากพ่อนี่
หาเนี่ยเดี๋ยวเคยใช้เบ็ดได้
เอาเขาคนเอาว่าเป็นตี้ ใส่เบ็ดป่าต้นนั้น อีโป
เราไปกินกับเพื่อน
ป้านี่หอดกระโทกโรก
เอาเอาเอา
ยอดแกงหน่อไม้พี่ลาเหรอ
กีฬา
เห็ดคอนเห็ดคอนนะครับ
ก็
เห็ดบดนะ
ก็มันมีมันมีแค่สอง
ไป เดินต่อครับพี่น้อง สวัสดีค่ะ โบวัชรากับว่าข้างในมา อันนี้เป็นบริเวณด้านหลังเวทีนะคะแต่ว่ามีโดมตรงนี้ให้หมอลำอยู่ไง แต่ว่าเวทีน่ะแคบครับ มาดูเอาบักกอกดีลงดู สัว พี่น้องลูกข่อยอกหัก มามากมันเนี่ยนี่ บักเลเลนี่ พี่น้องมึงหมอกข่อยนั่งมือนี่ แทม ติดกับ ติดกับ นี่ค่ะ เทม ครัวอยู่ตรงนี้นะคะ เทรม เอาภาพพี่น้องเบิงบรรยากาศมือนี้กับประมาณนี้ แคบ เวทีน้อยน้อยจะได้สิขึ้นเบิดแต่ตลก แต่ตลกก็เต็มแล้วแต่ผู้บักไง อารถกำลังจะออก
อะไรเขาบ่คือบ่ขายของ
โอ้ยจะเสียวมาขายหมองใดล่ะแคบปะนี้ รถกำลังออกค่ะ แคบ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 
ถ้าจะก็จอดแล้วบ่ข้างล่าง
เอียงเกาะ
จอเห็นบ่นะ
เอาเรื่องเรื่องมาใส่บอเบิร์ดหันดีแต่ว่าใส่ไว้ข้างล่าง
โอ้ยคือแคบ
จับฉลาก
หมอลำสิ่งติ
จับฉลากเต้น เพลงละสิบเด้อผู้ใดเต้นเพลงชั่วเราคือพาขาขึ้นช่วงล่ำเลยสิแหม เพราะว่ามันมี มันมีประมาณสามสิบเพลงเนาะสามสิบเพลงแบบที่นี่ สามสิบเพลงแดนเซอร์ สามทีม เต้นทีมละสิบ เต้นเพลงละสิบคน เอาไป